เราจะเริ่มชิ้นงานแบบก้นหอยนะคะ ทบไหมไปด้านบนแบบนี้ สอดเข็มจากด้านล่าง เกี่ยวไหมลอดผ่าน ล็อกหนึ่งครั้ง ดึงไหมขึ้นมานะคะ ความยาวตามที่เราต้องการนะคะ ก็พันหัวเข็ม เราจะควักลงไปในหลักนะคะ ในช่องนี้นะคะ ทั้งหมด5ครั้งนะคะ ควักแบบนี้นะคะ 1 2 3 4 5 พอได้5ครั้งนะคะ เราก็จะรวบนะคะ เราก็จะปลดให้เหลือ2ห่วงแบบนี้นะคะ ล็อก1ครั้ง แล้วก็โซ่1เราจะถักเป็นเม็ดข้าวโพดตรงนี้นะคะ ทั้งหมด10เม็ดนะคะ เราจะควักในวงกลมนี้นะคะ ทั้งหมด10เม็ด1 2 3 4 5ปลดให้เหลือ2แล้วก็รวบ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะคะ พอเราได้10เม็ดนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ ก็โซ่1นะคะ พอเราถักมาได้ทั้งหมด10เม็ดแล้วนะคะเราก็จะรูดตรงนี้ให้ชิดนะคะ ปิดให้สนิทนะคะดึง ถ้าเราดึงแล้วยังไม่ชิดเราก็ใช้เข็มนะคะเก็บเศษไหมนะคะช่วย ต่อไปนะคะเราจะขึ้นแถวที่2เราจะควักทั้งหมด6ครั้งนะคะ ดึงไหมให้เสมอกันนะคะ1 2 3 4 5 6พอเราได้6นะคะเราก็ รวบผ่านนะคะ ให้เหลือ2หลักแบบนี้นะคะ ให้มี2ห่วงในเข็มแบบนี้แล้วก็ รวบนะคะ แล้วก็ถักโซ่1แล้วก็ทำ หลักถัดไปนะคะ ทำเหมือนเดิมนะคะควักทั้งหมด6ครั้ง 1 2 3 4 5 6 พอได้6แล้วเราก็รวบ ปลดให้ได้เหลือ2ห่วงนะคะพอได้2ห่วงแล้วก็รวบ โซ่1ถักแบบนี้นะคะมาจนจบแถวจะได้ทั้งหมด10เม็ดนะคะ พอถักมาจนจบแถวนะคะเราก็จะเลื่อนห่วงนะคะ C ลงตรงหลักนี้นะคะ ต่อไปแถวที่3โซ่1แถวที่3แล้วก็แถวที่4นะคะเราก็จะถักเหมือนกันนะคะ ถักเหมือนแถวที่2นะคะ ดึงไหมขึ้นมายาวนะคะ เราก็จะควักลงไปตรงนี้หลักนี้นะคะตรงช่องตรงนี้ ทั้งหมด6ครั้ง 1 2 3 4 5 6 พอได้6แล้วเราก็รวบนะคะ ปลดให้เหลือ2ห่วงแบบนี้ในเข็มนะคะแล้วก็ค่อย ล็อกอีก1ครั้ง ก็โซ่1 ถักช่วงที่2นะคะไปช่องที่2ตรงนี้นะคะเราก็จะควัก6ครั้งนะคะแล้วก็รวบนะคะ1 2 3 4 5 6 ดึงไหมให้เสมอกันนะคะแล้วก็รวบ ให้เหลือ2ห่วงแบบนี้ก่อนแล้วเราก็ล็อก1ครั้งนะคะ แล้วก็ถักโซ่1ถักแบบนี้นะคะมาจนจบแถว ถักมาจนจบแถวเราก็จะเลื่อนห่วงนะคะที่หลักแรกตรงนี้ ถักโซ่1เราจะถักขึ้นมาทั้งหมด3แถวนะคะแถวละเท่าๆกันนะคะ พอเราถักมาแถวที่4นะคะจบแถวแล้วเราจะยัดใยโพลีเข้าไปก่อนนะคะ แถวสุดท้ายนะคะตรงนี้นะคะเราจะถัก x นะคะหรือคอทอนะคะ เราจะเว้นหลักนะคะ เราจะข้ามหลักตรงนี้นะคะมาถักหลักตรงนี้ ข้ามเม็ดนี้นะคะ แล้วเราก็มาควัก หลักนี้นะคะ ข้ามหลักนี้แล้วก็มาควักหลักนี้นะคะ ข้าม1หลักนะคะ แล้วก็ C นะคะเลื่อนห่วงนะคะปิดชิ้นงาน โซ่1ตัดไหม เดี๋ยวเก็บเศษไหมให้เรียบร้อยนะคะ ก็จะได้ชิ้นงานแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะถักตรงใบตรงนี้ของสับปะรดนะคะทั้งหมด5กลีบนะคะถักแบบนี้นะคะ ด้วยไหมสีเขียวนะคะ เราจะเริ่มตรงหลักตรงนี้นะคะ ถักโซ่3 1 2 3เราจะควักนะคะลงไปในหลักเดียวกันนะคะ ทั้งหมด5ครั้ง รวบเศษไหมตรงนี้มาด้วยนะคะ1ดึงไหมให้เสมอกันนะคะ1 2 3 4 5พอได้5แล้วนะคะแล้วก็รวบ ปลดให้เหลือ2ห่วงแบบนี้นะคะ แล้วก็ล็อก1ครั้ง โซ่1ดึงไหมยาวนะคะให้เท่ากับโซ่3นะคะประมาณโซ่3นะคะ แล้วก็ควักลงไปในหลักตรงนี้นะคะ ทั้งหมด5ครั้ง 1 2 3 4 5 พอได้5แล้วแล้วก็รวบ ปลดให้เหลือ2ห่วงนะคะแบบนี้ แล้วก็ล็อก1ครั้ง โซ่3 1 2 3เราจะซีลงไปตรงนี้นะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา โซ่3 1 2 3เราก็จะเลื่อนห่วงนะคะหรือซีลงไปในหลักตรงนี้นะคะ ต่อไปโซ่3 1 2 3เราก็ซีลงไปในหลักเดียวกันนะคะที่หลัก ที่เม็ดด้านล่างนะคะ เราก็จะได้ใบแล้วนะคะ1ใบนะคะ ต่อไปทำอีกทั้งหมด อีก4ใบนะคะมา ต่อไปเราจะถักตัวคล้องพวงกุญแจนะคะ แล้วเราก็เลื่อนห่วงนะคะไป ซีตรงกลางตรงนี้นะคะที่หลักตรงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พอเราถักโซ่ห้านะคะ เราก็จะเอาพวงกุญแจนะคะ มาร้อยเข้าไป ถักพร้อมกันนะคะ ย่อไหมลอดผ่านอย่างนี้นะคะแล้วก็ถักโซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต่อไปเราก็จะลอดห่วง เข้าไปที่หลักเดิมนะคะ แทงเข็มไปที่หลักเดิม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ